สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
โดนัลด์ทรัมป์ออกอาการโมโหผู้นำยูเครนสุดๆที่มาเล่นตลกคาเฟ่ถึงทำเนียบขาวสั่งเจ้าหน้าที่ไล่กลับบ้านโดยไม่มีพิธีเซ็นข้อตกลงแลกเปลี่ยนแร่กับความช่วยเหลือทางการทหารแถมยังไม่เลี้ยงแม้แต่อาหารเที่ยง หลังเซเลนสกี้แสดงพฤติกรรมไม่มีกาลเทศะทะเลาะกับทรัมป์และเจดีแวนต่อหน้าทีวีถ่ายทอดสดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยไม่เกรงใจเจ้าบ้านแถมแต่งตัวไม่สุภาพ ประเด็นหน้าจอที่คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเซเลนสกี้ต้องการให้ทรัมป์หนุนยูเครนทำสงครามกับรัสเซียต่อไปในขณะที่ทรัมป์ต้องการเจรจาสงบศึกพอช่วยไปก็มีแต่จะเข้าเนื้อเสียหายเพิ่มและเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ต้องการยุติสงครามยูเครนได้พูดคุยกับปูตินไปบ้างแล้วและทรัมป์ต้องการทวงเงินที่ช่วยเหลือยูเครนคืนผ่านการแบ่งผลประโยชน์แร่หายาก 50-50 กับยูเครน แต่วงในวิเคราะห์ว่าที่เซเลนสกี้ออกอาการโวยวายอาจเป็นเพราะแอบยกแร่ธาตุของยูเครนไปให้อังกฤษแล้วโดยมีพายกระซิบว่าเคียร์ สตาร์เมอร์นายกอังกฤษดอกเข้าไปเซ็นสัญญาพันธมิตร 100 ปีกับผู้นำยูเครนเพียง 44 วันก่อนพิธีสาบานตนของทรัมป์เชื่อกันว่ามีข้อตกลงแร่หายากกับยูเครนเพราะอังกฤษเองก็ต้องการถอนทุนหลังช่วยยูเครนไป 13,000 ล้านปอนด์ในการทำสงครามกับรัสเซีย ด้านฝรั่งเศสที่อยากจะถอนทุนคืนไม่แพ้กันมีการคุยกันระหว่างประธานาธิบดีมาครงกับสตาร์เมอร์ที่จะร่วมส่งทหาร 30,000 นายไปการันตีความมั่นคงให้ยูเครนหลังการหยุดยิงระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่ทรัมป์กดดันให้เกิดแต่ว่าความจริงทหารอังกฤษกับทหารฝรั่งเศสมีแนวคิดจะไปดูแลรักษาผลประโยชน์แหล่งแร่ธาตุเพื่อบังคับใช้ดีลไม่ให้ยูเครนเบี้ยวต่างหาก ก่อนหน้านี้สวลินเซแกรมจากพรรครีพับลิกันเคยกล่าวว่าที่สหรัฐช่วยยูเครนก็เพราะอยากได้ทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนซึ่งควรตกเป็นสมบัติของอเมริกาไม่ใช่ให้รัสเซียหรือจีนคาบเอาไปกินทั้งมาครงกับสตาร์เมอร์เดินทางมาทำเนียบขาวก่อนเซเลนสกี้ไม่กี่วันเพื่อล็อบบี้ให้ทรัมป์หนุนสงครามยูเครนต่อไปในลักษณะที่ตนเองจะได้ประโยชน์มากที่สุดจากทรัพยากรยูเครนเพราะล่มจมกับยูเครนไปมากทรัมป์รู้เรื่องนี้ดีจึงเกทับอังกฤษโดยการหักคอให้เซ็นสัญญาทาส 500,000 ล้านซะเลย รายงานยังวิเคราะห์ว่าเมื่อเซเลนสกี้ตกที่นั่งลำบากเพราะไปสัญญากับอังกฤษหรืออาจจะกับฝรั่งเศสด้วยไปแล้วว่าจะยกทรัพย์สมบัติของชาติให้ทำให้ไม่เหลืออะไรให้อเมริกาแต่จำใจมาคุยกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวเพื่อแสดงละครว่าจะเซ็นข้อตกลงแร่หายากที่ทีมงานยูเครนได้เจรจากับมาโค รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐแล้ว ตามกำหนดทรัมป์จะพูดคุยกับผู้นำยูเครนพอเป็นพิธีเสร็จแล้วจะเซ็นดีลแร่หายากในทำเนียบขาวเลยจะได้ตลบหลังอังกฤษกับฝรั่งเศสให้กินแห้วหลังจากนั้นก็จะกินข้าวเที่ยงกันในทำเนียบขาว เป็นที่มาของการแสดงอาการพฤติกรรมไม่ให้เกียรติทรัมป์ต่อหน้าสื่อที่ถ่ายทอดสด จะได้ล้มดีลไปเลย เพราะรู้ดีว่าถ้าเซ็นดีลกับทรัมป์จะโดนอังกฤษเอาถึงตายแน่ ตอนนี้เลยกลายเป็นซอมบี้นับถอยหลังการลงจากอำนาจอย่างน่าอดสู